สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกค่ะฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ มื้อนี้หลังจากวันที่ 1ผ่านไปเนาะค่ะ สินค้าฉวีวรรณก็หายไปหลายรายการอยู่ค่ะ นี่ค่ะก็เข้ามาย่างเบิ่งร้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มกาแฟนี่ค่ะ นี่ค่ะก็สินค้าก็หายไปหลายอย่างเนาะค่ะ น้ำตาลก็เหลือแค่นี่ค่ะทุกคน เนื่องจากลูกค้าใช้บัตรสวัสดิการเนาะค่ะ มื้อนี้ฉวีวรรณก็มีเรื่องอยากมาแชร์มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะค่ะ น้ำมันแพงร้านชำน้อยๆเฮาสิปรับโตจั่งใด มีโตซอยจั่งใดจั่งสิแบบอยู่รอดจั่งซี้เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็เลยอยากมาแชร์มาเล่าสู่ฟังว่าร้านน้อยๆแบบร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ ตอนนี้ก็คือมีรถมาส่งของเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็ให้ร้านส่งมาส่ง คือกรณีร้านน้อยๆแบบร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ ต้นทุนบ่หลาย สต็อกสินค้าบ่หลายเนาะค่ะ การที่เฮาสต็อกสินค้าบ่หลายนะคะ มันสิเฮ็ดให้เฮาต้องซื้อสินค้า เข้าไปซื้อสินค้าบ่อยๆเนาะค่ะ ถ้าบ่มีรถมาส่งนะคะ คือกำไรในการขายของชำนะคะก็บ่ได้ได้กำไรหลายเนาะค่ะ ถ้าเฮาต้องไปซื้อของบ่อยๆก็สิเฮ็ดให้กำไรของเฮานะคะ ไปอยู่กับต้นทุนที่เป็นค่าน้ำมันหลายเนาะค่ะ มื้อนี้ฉวีวรรณก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังว่าควรสิให้รถมาส่งสินค้าให้เฮาถึงร้านบ่แล้วก็มีวิธีการเลือกร้านส่งจั่งใดให้มาส่งสินค้าอยู่ร้านเฮาเนาะค่ะ เพื่อให้เฮาลดต้นทุนในการไปซื้อสินค้าเองนะคะ แล้วก็บ่ต้องปิดร้านไปซื้อเนาะค่ะฉวีวรรณก็เลยอยากมาแนะนำเนาะค่ะว่าการเลือกร้านส่งที่สิมาส่งสินค้าให้เฮานะคะ ควรสิเลือกเป็นแบบใดเนาะค่ะฉวีวรรณก็คิดว่าบ่ว่าสิเป็นร้านส่งในจังหวัดในอำเภอ ตอนเริ่มต้นเปิดร้านใหม่ๆเนาะค่ะฉวีวรรณก็เข้าไปซื้อสินค้าเริ่มตั้งแต่ไปซื้อจากแมคโครไปซื้อจากร้านส่งคือคล้ายๆว่าไปสำรวจร้านค้านะคะ ว่าร้านใดมีสินค้าที่เฮาพอใจราคาที่เฮาพอใจเนาะค่ะ คือรู้สถานที่ร้านส่งเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะค่ะ กะจั่งได้ให้ร้านส่งมาส่งสินค้าอยู่ร้านให้เพราะว่าฉวีวรรณสิบ่รับสินค้าที่แบบเป็นรถเร่ที่เฮาบ่รู้จักเนาะค่ะ เพราะว่าคือเคย เบิ่งข่าวได้รับข่าวเนาะค่ะว่าสิมีสินค้าที่แบบเป็นของปลอมของหยังแบบนี้นะคะ ฉวีวรรณก็สิบ่ค่อยไว้ใจรถเร่ที่มาส่งเนาะค่ะ หลังจากที่ฉวีวรรณแบบได้ไปเลือกซื้อสินค้าอยู่ร้านส่งหลายร้านเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็ไปถูกใจอยู่ร้านหนึ่งก็คือไปเลือกให้เป็นร้านมาส่งประจำเนาะค่ะ ก็สิซ่อยประหยัดค่าเดินทางประหยัดค่าน้ำมันให้แบบอย่างหลายเลยนะคะ คือปัจจุบันเนาะค่ะ ฉวีวรรณสิเข้าตลาดแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งแค่นั้นค่ะ เพื่อไปซื้อสินค้าที่แบบร้านส่งบ่มีให้เฮาเนาะค่ะ แต่ว่าร้านส่งเฮาก็ต้องเลือกเนาะค่ะ ก่อนหน้านี้ฉวีวรรณเคยแบบไปลงทะเบียนเนาะค่ะ อยากให้แมคโครมาส่งอยู่ร้าน แต่ว่าร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ เป็นร้านที่บ่อยู่ในเส้นทางที่แมคโครสิมาส่งเนาะค่ะ ก็เลยต้องไปหาร้านส่งที่มีสินค้าให้เฮาสั่งได้แบบหลากหลายที่ฉวีวรรณขายอยู่นะคะ แต่ว่าบ่ว่าสิเป็นร้านส่งหรือเป็นแมคโครเนาะค่ะ สินค้าบางร้านก็อาจสิมีบ่คือกันเนาะค่ะ บางอย่างก็แพงกว่า บางอย่างก็ถูกกว่า ก็ให้เฮาเลือกที่เหมาะสมกับเฮาเนาะค่ะ ก็คือฉวีวรรณก็มีความคิดว่าควรสิให้ร้านส่งมาส่งให้ สิประหยัดต้นทุนที่สุดนะคะ ถึงสิเป็นร้านน้อยๆเนาะค่ะ วิธีการสั่งของปัจจุบันเนาะค่ะก็แสนสะดวกสบายเลยค่ะ เพียงแต่จดรายการใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งผ่านไลน์ได้เลยนะคะ ข้อดีของการที่เฮาให้ร้านส่งมาส่งให้เฮาเนาะค่ะ หนึ่งคือเฮาบ่ต้องปิดร้านไปซื้อของเนาะค่ะ เฮาก็สิได้อยู่ร้านเฝ้าร้านเฮาตลอด เฮาก็สิมีรายได้เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญเด้อค่ะ เวลาไปเลือกร้านส่งเนาะค่ะ คือร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ ราคาที่เวลาเฮาไปซื้ออยู่ร้าน หรือราคาที่ร้านส่งมาส่งให้เฮานะคะ สิเป็นราคาเดียวกัน แล้วก็บ่ได้บวกค่ารถเพิ่มค่ะ คือหาร้านที่แบบมีบริการส่งให้ฟรีแบบนี้ค่ะ ไปหาร้านส่งแบบนี้ได้เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็มีข้อมูลมาฝากทุกคนเนาะค่ะ ที่กำลังคิดอยากเปิดร้านขายของชำ เพราะว่าตอนที่ฉวีวรรณมาเปิดร้านใหม่ๆเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่าสิมีร้านส่งมาส่งให้แบบนี้เนาะค่ะ ก็บ่ได้ไปถามไผเนาะค่ะ ก็คือศึกษาด้วยตัวเองนะคะ เริ่มแรกไปซื้อของจากแมคโคร เนื่องจากว่าระยะทางร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ อยู่ไกลจากแมคโครหลายกิโลเนาะค่ะ ประมาณ 50 กว่ากิโล บ่ว่าสิไปทางศรีสะเกษหรือไปทางอุบล คือสิอยู่ ระยะไกลฉวีวรรณก็เลยบ่ได้เข้าไปซื้อของอยู่แมคโคร แต่ว่าถามว่าแมคโครสินค้า ถ้าได้ไปซื้อน่ะค่ะ คือเขาสิมีสินค้าหลากหลายกว่าอยู่ร้านส่งเนาะค่ะ สินค้าบางอย่างมีทั้งถูกกว่าแล้วก็แพงกว่าร้านส่งค่ะ ก็ให้เราเลือกที่เหมาะสมกับเราที่สุดเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็มีเรื่องมาเล่ามาแชร์ให้ฟังประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้าไผคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ